สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาจัด tierlist กันนะครับ โดย tierlist ในวันนี้นะครับผม โอ้โห เปิดประเดิมมาด้วยอันแรกก็ อื้อหือสุดแจ่มเลยนะครับผมสามคนนี้นะครับผมจะให้ โอ้ หน้าตอกไปเลยนะครับผม โอ้โห ต่อไปนะครับอุ๊ย คนนี้หน้าเราคุ้นๆนะครับผม โดยคนนี้มันต้องเหมาะกับ tierlist นี้ครับ นี่อ่ะใช่แล้วครับ ต้องเหมาะกับ tierlist นี้ครับผม <laughs> โอเคครับผม ไปเลย โอเคนะครับผม ต่อไปนะครับโอ้ meme นี้ meme เก่ามากเลยนะครับผม ผมจะให้ โอ้ A ไปเลยครับ ต่อไปนะครับผม โอ้โห เจ้าหน้าหล่อเหลือเกินนะครับผม ผมให้ G ครับ ต่อไปนะครับผมโอ้สองพี่สุดหล่อนะครับผม ผมให้ ชายชาตรีไปเลยนะครับผม โอ้ สองพี่สุดหล่อนะครับ นี่นะนี่นะครับแล้วก็จะเป็น tierlist เกย์ของผมนะครับ